เออมูเลต โอมวิทอันติเมตเซรั่ม เดล และบ้านที่คุณเห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยเป็นบ้านมือสองเคยล้างไปเมื่อ ก่อนซื้อเนี่ย8 ปีจนวันหนึ่งเนี่ยย้ายกลับเข้ามาอยู่แบบจริงๆจังๆ
ครับ
เกิดอาการ ป่วยครับ แล้วสิ่งที่ตามอยู่ข้างหลัง
เนี่ยพอมาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยไม่เห็น
ถ้างั้นผมขออนุญาตนะพี่ไม้ลองพี่ไม้ถอยไปอีกครับอย่างนี้คุณเห็นไหม
ไม่เห็น
ผมให้อีกทีหนึ่งครับพี่ไม้ขออนุญาตไปอยู่ฝั่งนู้น
ต้องอยู่ตรงนี้อ่ะต้องอยู่ เห็น
ถ้าคุณบอกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวร
ทำไมมันไม่ตามตลอดมันตาม
ทำไมมันถึงไม่ตามตลอด
ก็มันก็ถูกล่ามไว้เนี่ย
ฮะ เขาตายคืนนั้น
คืนนั้นที่เป็นการตวัดโซ่ครั้งสุดท้าย
สิ่งนี้คือมีหนึ่งก็คือผู้หญิงผู้ชาย
เต็ม
เต็มตรงนี้คือเต็ม
เสาละคนเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่แถวแถวสุขาภิบาล 3ซึ่งมีหมู่บ้านหนึ่ง
รามคำแหงใกล้ๆ
ครับ
ผมไม่บอกชื่อแล้วกันแต่บอกว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความเก่าแก่ยาวนาน
อืม
ใหญ่มาก
ในตำนาน
ในตำนานเลยและบ้านที่คุณเห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ย
ครับ
เป็นบ้านมือสอง
อืม
ซื้อมาไว้ประมาณเมื่อ20 ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็เคยล้างไปเมื่อ ก่อนซื้อเนี่ย8 ปี
เหมือนหนูเลย
เคยเหมือนกัน
ใช่
และคราวนี้ครับเจ้าของบ้านเนี่ยก็มาบ้างไม่มาบ้าง
อ่า
จนวันหนึ่งเนี่ยย้ายกลับเข้ามาอยู่แบบจริงๆ
ค่ะ
ครับ
จังๆเกิดอาการ ป่วยครับ
อืม
รู้สึกไม่ดีแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นเพราะบ้านหลังนี้หรือเปล่า
อืม
นอกจากเรื่องป่วยยังมีอีกหลายเรื่องนะยังมีเรื่องของพลังงานอะไรต่างๆแต่ผมยังไม่พูดแล้วกันว่าอะไรบ้างเอานี่ผมถามหน่อยอย่างอาจารย์เต้มองบ้านหลังนี้
ครับ
ไม่รู้นะเอาเรื่องชัยภูมิก่อนนะ
ครับ
คุณรู้สึกถึงอะไรบ้าง
ความเจ็บป่วย กระทบผู้ชาย ผี
บอกนะว่าป่วยยังไง
ป่วยในที่นี้ ด้วยทิศเนี่ยมันป่วยแบบหาสาเหตุไม่เจอ ป่วยแบบนึกจะเป็นก็เป็นนึกจะหายก็หายแต่ส่วนใหญ่เป็นมากกว่าหาย
ส่วนใหญ่เป็นมากกว่าหาย
ใช่
และหาสาเหตุไม่เจอ
หาสาเหตุไม่เจอ
อันนี้ผมบอกเจ้าของเรื่องนะเจ้าของเรื่องนั่งยืนอยู่ข้างหลังนะ
อ่าครับผม
แล้วผมยังไม่ได้เล่าเรื่องอะไรให้ใครฟังทางนั้น
เพิ่งมาถึง
ฮะมาที่คุณบ้าง คุณหันไปคุณเห็นอะไรบ้าง
ที่ชัดๆเลยก็คือ ในเนี้ยในคันเนี้ย ผู้ชายในคันเนี้ยหนึ่งอันหนึ่งคน
ในรถ เดี๋ยวนะ
เนี่ย ชัดมากแล้วก็คือชัดตลอดด้วยนั่งแบบนั่งที่คนขับอะ
อันนี้พ่อย่านางปะเนี่ย
หนึ่งคนไม่ใช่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 ถามแล้วไม่ใช่
พอยะนางเปล่า
แล้วก็ข้างในหนูแค่รู้สึกถึงอ่ะตรงนี้ก่อนตรงศาลตรงเนี้ยค่ะ
ตรงนี้
มันเป็นพลังงานบางอย่างที่แปลกๆแต่ว่าบอกไม่ถูกว่ายังไง รวมถึงพอโถงตรงกลางมันรู้สึกเหมือนมีอะไรคลุมอยู่
อืม
คือเหมือนกับแทนที่พุทธคุณหรือเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะปกป้องเราได้เต็มที่อย่างเงี้ยมันกลับมีตะข่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยปิดกั้นบางสิ่งบางอย่างอยู่ประมาณนั้น
อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาฟังเจ้าของบ้านอะไรอีกอะไรอีก
อ๋อ แล้วก็มีผู้ชายตัวเล็กๆอ่ะ ตัวดำๆเล็กๆอ่ะวิ่งหลบอยู่ข้างหลังพี่เขาตลอดเวลาเลย หมายถึงว่า ตอนเนี้ยตอนที่กำลัง
ณเวลานี้ปัจจุบันนะ
เรากำลังพูดใช่ใช่ใช่ค่ะเหมือนแบบวิ่งเข้าวิ่งออกหลบหลบหลบอย่างเงี้ยเหมือนจะ กึ่งรับกึ่งสู้กึ่งรับกึ่งสู้อยู่อย่างเงี้ยประมาณนั้น
เอาแล้วครับ พูดแล้วผมอยากจะถามพี่เขาแล้วเชิญพี่ไม้ดีกว่าครับพี่ไม้เชิญนี้สวัสดีครับพี่ไม้
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
ตรง
ะ
ครับสวัสดีครับ
นี้เลยพี่ไม้
เชิญเลยครับ
คือไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งครับที่เขาสามารถมีตาทิพย์มีญาณทิพย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ประมาณเนี้ยเขาก็บอกว่าอาจารย์อก็บอกว่าเนี่ย คุณมีเหมือนกับมีวิญญาณผมก็ไม่ได้ถามละเอียดแต่เขาบอกว่า คุณปากคือเขาพูดว่าผมปากไม่ดี พูดจากก้าวร้าว ก็จริงเพราะว่า ไม่ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังเนี้ย ผมไม่เชื่อและผมก็สบถออกไปหลายครั้งดูถูกนะว่า อะไรประมาณนี้ถ้าในโลกของวิญญาณมีจริงผมก็อยากจะ กล่าวขอขมาเขา ว่าผมพูดจาไม่ดีเพราะถ้าเกิดเขาเป็นเจ้าของที่ตรงนี้มาก่อนซึ่งเขาอาจจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้มาก่อนแล้วก็อาจจะเสียชีวิตลงเขาอาจจะผูกติดอยู่กับที่ตรงนี้แล้วก็อาจจะเห็นพฤติกรรมผมไม่เหมาะสม เหมือนกับพูดจาเอะอะโวยวายด่าทออย่างเงี้ยครับก็อาจจะทำแกล้งผมให้ผมต้อง เป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือใช้ชีวิต ลำบากขึ้นนะครับในจุดนี้ครับก็คิดว่ารายการนี้น่าจะมาตอบโจทย์ปัญหาของผมทั้งหมดได้ครับ
อยู่บ้านหลังนี้มา กี่ปีแล้ว
ก็ไปไปกลับๆนะครับครั้งแรกที่มาอยู่ก็ประมาณสักปี 4950
ปี 4950 ก็ประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ฮะแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นอีก
ก็ไปอยู่คอนโดแถวลาดพร้าว
แล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่เมื่อ
เมื่อสัก4 ปีกว่าๆ5 ปีเกือบ 5
4ปีกว่าในทิศตรงนี้คือทิศอะไร
ตกเหนือ
ตกเหนือเป็นทิศของคุณพ่อ
พ่อ ก็หนึ่งพออย่างที่เราเห็นนะครับมันเขาเรียกว่าบ้านมันซ้อนบ้าน
บ้านซ้อนบ้านผมถอยมาคำว่าบ้านซ้อนบ้านก็คือ
ใช่
มันมีหลายจั่วหนูว่า
ใช่หลายจั่วถูกต้องเลยครับ
1จั่ว
หนึ่งจั่ว
2จั่ว
สองจั่วสามจั่ว
3 จั่ว
แล้วอันนี้ก็หลังคาเกยกัน อัน
ตรงนี้ตรงไหนตรงนี้
นี่เลยอัน่นี้ไม่เรียกว่าอกแตกอันนี้เรียกเกยกัน
นี ตรงนี้ หลังคาเกยหลังคา
ใช่
โอเคมาย้อนกลับมาที่คนเห็นแล้วส่งผลอะไรอาจารย์เต้
อันนี้ก็จะส่งผลอย่างที่บอกครับหนึ่งผู้ชาย
อืม
เจ็บป่วย
อืม
นะครับแล้วถ้าอยู่นานก็จะส่งผลเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานด้วย
อืม
อันนี้ประกอบด้วยชัยภูมิรอบข้างอีก
ครับ
กระตุ้นให้
เดี๋ยวบอกอีกทีเพราะว่าตอนนี้เราเห็นว่ามันมีอะไรบางอย่าง
มีเหตุ เกิดขึ้น
เกิดขึ้นที่ส่งมาทางที่บ้านหลังนี้
ใช่
เดี๋ยวว่ากันอันนี้ภายนอกเราเห็นแล้วมีดวงวิญญาณอยู่ด้านนี้
ในรถคันนี้ค่ะ
ในรถด้วย
ใช่
และ
เจ้าของเก่าเขาไหมครับเจ้าของคนเก่าไหม
ไม่แน่ใจเลยค่ะเป็นผู้ชาย
ถ้างั้นผมถามก่อนแล้วสิ่งที่ตามอยู่ข้างหลัง
เนี่ยพอมาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยไม่เห็น
แต่พอไปอยู่ฝั่งนู้นเห็น
พออยู่ข้างหลังไฟอย่างเงี้ยคือสับเข้าสับออกสับเข้าสับออกเงี้ย
แล้วตอนที่คุณเห็นพี่ไม้ตั้งแต่เดินเข้ามาตอนแรกที่เจอพี่ไม้ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น ใช
ถ้างั้นผมขออนุญาตนะพี่ไม้ลองพี่ไม้ถอยไปอีกครับ
่ อ้าวลองลองมอง
อยู่ห่างๆแล้วหน่อย
ถอยตรงไหนดี
ต้องมองโอ้
ถอยไปตรง หน้าบ้านตัวเองนั่นก็ได้อย่างนี้คุณเห็นไหม
ไม่เห็นเพราะเมื่อกี้มันอยู่หลังไฟหนูรู้แล้ว
ผมให้อีกทีหนึ่งครับพี่ไม้ขออนุญาตไปอยู่ฝั่งนู้น
ต้องอยู่ตรงนี้อ่ะต้องอยู่ เห็น โอ้ขนลุก
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นตัวดำๆอ่ะเป็นผู้ชายตัวดำๆตัวเล็กๆอ่ะ
อันนี้เป็นเพราะเขาอยู่ข้างนอกหรือเปล่า
ไม่ใช่ พอเขาวิ่งออกมาจากตัวพี่ไม้ไง
อ้าว พี่ไม้ขออนุญาตเดินมาอีก2ก้าวครับ
ก็เดินตามค่ะ
ตอนนี้ยังเห็นอยู่
ใช่
เดินอีก2ก้าวครับ
เริ่มหลบแหละ เริ่มแบบ
เฟดออก
เริ่มแบบเริ่มซ้อนเข้ามาในตัวเยอะขึ้นอย่างเงี้ย
ซ้อนเข้ามาในตัวเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เขาอยู่ไหม
ยังอยู่ยังเห็นเป็นเงาซ้อนแบบอย่างนี้อยู่
ยังอยู่แปลว่าเขาพี่มาร์คเดินเข้าได้อีกขึ้นมาพี่ไม้เดินเข้าได้อีก
อ่า
ยังอยู่ไหม
มาอยู่แล้วเนี่ยคือใกล้แล้ว
เพราะว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ คือเหมือนกับพอ
มันเป็นเขตบ้านหรือเปล่า
ใกล้แล้ว ไม่ใช่เพราะว่าถ้าเขตบ้านพี่เจเราจะต้องเห็นเขาชัดเจนหมายถึงว่าทันทีที่พี่ไมค์เข้ามาใช่ไหมคะ
อืม อืม
ไอ้วิญญาณตัวสีดำๆตัวนั้นอะจะต้องเฟดออกไปชัดเจน
อืม
คือมันเข้าบ้านไม่ได้
แต่นี่เข้าไปอยู่ในตัว
แต่นี่เข้าไปอยู่ในตัวเลย
อ้าว
อืม
สิงอยู่ในผมด้วยเหรอ
มันไม่เชิงสิงอะค่ะต้องบอกไม่ใช่สิง
อย่างนี้คุณเรียกว่า
เกาะ
เกาะเดี๋ยว
แต่ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับอาการป่วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอเคอันนี้คือเป็นรถของที่บ้าน
ครับ
คุณเห็นผู้ชาย
ใช่ค่ะที่นั่งคนขับ
ที่นั่งคนขับอันนี้มือสองเหรอ
อืม
เอาอย่างนี้คือเขาเสียชีวิตในนี้ไม่ใช่แม่ย่านางหรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะมีแม่ย่านาง
ไม่ใช่ด้วย
ใช่เขามีแม่ย่านางของเขา
นี่คอมแม่ย่านางอีกทีนึงเองอยู่กับแม่ย่านาง
อืม ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาเป็นใครพอถามแล้วเขาไม่ตอบ
ซื้อนานยังครับ
ได้ประมาณเกือบ2 ปีแล้วครับ
เกือบ2 ปีมาแล้ว
แล้วเรารู้จักเจ้าของเขาไหมคะ
ซื้อมาจากเต็นท์นะครับ
อ๋อกรณีที่ดวงวิญญาณไปอยู่ในรถหรือติดอยู่กับในรถเนี่ย
อ๋อ
ไม่จำเป็นที่ว่ารถจะต้องเกิดอุบัติเหตุ
ไม่จำเป็นค่ะบางคนส่งผลดีด้วยซ้ำ
แล้วเขาทำไมถึงเลือกเข้าไปอยู่ในรถทั้งที่รถเนี่ยมีแม่ยานางอยู่แล้ว
พี่เจ บางคนน่ะเขาทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อเก็บตังค์ซื้อรถหนึ่งคันนะคะ เขาก็ต้องแบบรักแล้วก็ห่วงคันนั้นมากอะ
คุณกำลังจะบอกว่าเจ้าของเขาอาจจะเสียชีวิต
อ่าหรือเปล่าหรือยังไงก็
แล้วก็เลย
ผูกพัน
ไม่รู้ล่ะ
นะ
ผูกพันกับรถ
อืม
อ๋อ
คือคนบางคนน่ะเขาต้องทำงานทั้งชีวิตเพื่อซื้อรถหนึ่งคันไง
โอ้ แล้วการอยู่อย่างเงี้ยพี่ไม้ขับรถบ่อยไหมคันนี้
ไม่ค่อยได้ขับ
นั่นแหละเพราะหนูก็เลยคิดว่าเอ๊ะ หรือมันไม่เกี่ยวกับอาการป่วย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้แสดงอะไรนอกจากมองหน้า
อืม
มองแบบ ใครเนี่ย
อ้าวไม่เราเนี่ยต้องถามเขาว่าคุณน่ะใครเนี่ย
อย่างเงี้ย ถูก ใช่
ช้ำนะไม่ค่อยช้ำแบบฝุ่นหรือแบบ เขาเรียกอะไรอะอยู่ในสภาพเนี้ยบอย่างนี้เกือบตลอด
ไม่ค่อยหรอก
ใช่เพราะว่าผมเอาไว้ขนมอเตอร์ไซค์งานโปรเจกต์ผม
อ่ะ
แล้วอย่างนี้เขาปกป้องไหมล่ะ
ก็หนูก็มองเขาก็ไม่ทำอันตรายอะไร
ถือว่าโอเคนั่งรถคันนี้แล้วรู้สึกยังไง
เฉยๆครับ
เฉยๆไม่มีอะไรเนาะ
ผมเคยจะเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งมากเลยแต่ก็หวุดหวิดหวุดหวิด
อ่า
อ่า
คือเหมือนกับมีคนจะมาตัดหน้าอะไรเงี้ยแต่ผมก็หลบได้
อ่า
ซึ่งงงเหมือนกันหลบได้ยังไงบางครั้งแบบเหมือนกับต้องเปี้ยงแล้วล่ะวันนี้แม่งไม่รอดละ
อ่า
ปรากฏว่า
รอด
รอด
โอ้ยถ้าอย่างนั้น
แล้วผมถูกหวยอ่ะ
ครับ
คันนี้กทตั้งแต่ซื้อมาก็ถูกเลย
คือในมุมผมมองว่าถ้าพี่อ่ะรักษาสภาพหมายถึงว่าไม่ให้เลอะไม่ให้เกลอะ
อ่า อ่า
เนียบๆอย่างเงี้ยเขาก็
เขาก็จะไม่งอแง
จริงๆรถเลขทะเบียนดีครับนั่นแปลว่าตรงนี้ปล่อยไปได้
ชอบ
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้แสดงว่าฉันร้ายกาจอะไรยังไง
โอเคคราวนี้มาถึงดวงวิญญาณตรงนี้ล่ะ
ใช่เนี่ยที่หนูรู้สึกแปลกๆก็คือตรงนี้ไม่รู้มันเป็น
ผู้หญิงผู้ชาย
ตรงไหนตรงไหนครับ
ความรู้สึก
ตรงไหน
สารเนี่ยค่ะตรงสารตรง
ตรง
อ้าวโอ้ย
นี้นิดนึง
ศาล
มีสารผมเพิ่งเห็น
หนูแค่รู้สึกแปลกๆบางอย่างบอกไม่ถูก
ยังไงครับยังไง
ขอบคุณครับสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ขอบคุณสปอนเซอร์มากๆบอกเลยว่าถ้าไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีเราในวันนี้นะครับใครอยากจะสนับสนุนเราอยากจะช่วยเรา
ใช่ครับผม เชิญเลย
เพื่อให้เราเนี่ยผลิตรายการดีๆเพื่อเป็นวิทยาทานต่อไปได้เนี่ย
ใช่ ได้ทำบุญด้วย
ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอขอบคุณ
ค่ะ ขอขอบคุณเอมูเลตค่ะ
อยากจะได้เครื่องรางของขลังนะที่สายขาวนะนึกถึง
อืม
A Amulet เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตะกร้อดักทรัพย์รูปประคำหลวงปู่หมุน
รูปประคำหลวงปู่หมุน
หรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเนี่ยของเขาเนี่ยบอกเลยว่าคัดสรรมาอย่างดีเป็นสายขาวแน่นอนใช่ครับและหินเนี่ยใช้คำว่าต้องเป็นหินแท้ด้วย
เป็นหินสีแท้ที่เราเลือกเรื่องโดยเฉพาะตัวเองก็ได้เช่นคุณเกิดวันศุกร์แล้วคุณต้องการแบบเรื่องเงินเขาก็จะจัดให้เลยแบบปรึกษาเขาได้เลยว่าเราต้องการเรื่องเงินนะเราเกิดวันศุกร์นี้นี้
อ่า อ่า
อืม
อืม
เขาบอกเลยว่าต้องใช้สีนี้สีนี้สีนี้อะไรประมาณนี้
อืม เพราะฉะนั้นอยากได้อะไรที่มันถูกต้องถูกต้องแบบนี้นะนึกถึง A Amulet ครับผม
ขอขอบคุณโอมาวิชครับ
โอโมวิท Ultimate Serum นะฮะสารสกัดธรรมชาติจากพืชใต้ทะเลน้ำลึกนะผมเห็นหลายๆคนในเวลาใช้เนี่ยหน้าแบบอ่อนเยาว์เลย
ครับผม ใช่แล้ว ใช่
เด้งมาก
มันจะทำให้นุ่มชุ่ม
ชอบมาก
ครับ
ชื้น
และการใช้เซรั่มเนี่ยมันจะดีกว่าการใช้ครีมนะ
ถูกต้องครับ
เพราะมันเข้มข้น
มันเข้มข้น
มันเข้มข้นเป็นสารสกัดจากทะเลน้ำลึกทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะสาหร่ายทะเล
มาก สีรุ้ง
รวมทั้งแพลงก์ตอนใต้ทะเล
หญ้าทะเล
ครับ
คอลลาเจนจากแมงกะพรุนคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกและสารสกัดจากต้นหญ้าทะเลช่วยซับให้ผิวชุ่มชื้นอิ่มฟูนะฮะ
อืม
ถ้าคุณสนใจเนี่ยไปสั่งซื้อได้เลยนะฮะที่ Facebook โอโมวิท Official หรือ Line @omovit ครับผม
จ้า ขอขอบคุณ Dell Technology คอมที่ใช่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะ Inspiron
ทำยังไง Inspiral
ก็คือเป็นรุ่นพื้นฐานเลยสามารถใช้งานฟังก์ชัน Office อะไรพวกนี้ได้
เด็กๆใช้ได้
ถูก
ใช้ได้เลย
เลย
ต้องแล้ว
มี Microsoft เป็นหลัก
นักศึกษาใช้ได้เลย
เรียนออนไลน์เล็กๆน้อยๆได้
ครับผมรุ่นต่อไปครับ
รุ่นต่อไปก็คือ Vostro
วอสโตร
ใช่
เริ่มมีแบบทำกราฟิกได้
ทำกราฟิก Photoshop มีลาดนู่นนี่น่ะ
กราฟิกได้มีเสียงมี sound มีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้น
ครับผมรุ่นต่อไปครับ
XPS
อันนี้นักธุรกิจ
บางเบาพกพาง่ายสะดวกไปในทุกที่เลย
เหมาะกับการไป present
ถือได้เพราะมันบางแล้วก็แบตเตอรี่ทน
ใช่แต่เทคโนโลยีแบบเทคโนโลยีล้ำยุค
ถ้าสมมติเกมเมอร์ล่ะ
ต้องนี่เลยค่ะ Alienware
โอ้โห อันนี้โด่งดังมากสำหรับเดลนะ Alienware เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศคุณรู้สึกถึงอะไรคุณอ๊อฟอ่ะ
ปัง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 อย่างนี้เลยใช่ไม่แหลกแน่นอน เขาบอกว่าเขาเป็นคุณตาในนี้
ผู้ชายคนนี้เหรอ
ใช่
เขาเป็นคุณตาในนี้
แล้วหนูก็ถามว่าไม่จริงหรอกถ้ามีคุณตาก็ต้องมีคุณยายสิ
คุณยายไปไหนอ่ะ
วิ่งมาเลย
อยู่ด้วยกัน
ใช่หนูก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมอยู่แล้วทำไมถึงเป็นพลังงานแบบ
อืม
อย่างเงี้ย
คือยังไงพลังงานตัวนี้คือเป็นยังไง
ก็เหมือนสารล้างอะนึกออกปะเหมือนเวลาเราไปตามต้นโพใหญ่
ฟิล เหมือน
คุณกำลังจะบอกว่าตายายไม่อยู่ที่นี่
ๆหนูว่าตายายไปนานแล้วแต่สองคนเนี้ยคือมาแบบสวมแทน
เนียน
อ๋
มันเนียน
เป็นพวกแบบสวมสิทธิ์นะ
อมาสวมสิทธิ์
อ๋อสมสิทธิ์
ฮะแล้วอย่างนี้สวม
อย่างนี้เรายกออกดีไหม
อาจารย์เต้อ่ะ
ก็ต้องเคลียร์ให้เนียนคือทำพิธีเชิญถอนกันให้เนียน
อ้าวแต่ถอนมาแล้วจากตรงนู้นอ่ะ
ไม่เขาก็เนี่ย
มันก็ยังไม่ถอนจริงจัง
ก็นี่ยังอยู่นี่ยังคา
อืม
ทีนี้พอสวมสิทธิ์แทนปุ๊บถ้าเราให้เขากิน
อืม
เขาก็ให้
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่เขาไม่ได้กินเขาก็เอาคืนแค่นั้นเอง
อืม จากสิ่งที่พี่ไม้บอกว่าพี่ไม้ป่วยอย่างเงี้ย เกี่ยวไหม
ไม่ อันนี้เรื่องเงิน
เรื่องเงินทำให้เรื่องเงินมีปัญหา
ใช่
ตรงนี้ย้ายมา4 ปีได้ไหมฮะ
อือฮึ
4 ปีมีปัญหาเรื่องเงินไหมฮะ
ก็มันหามาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดหาได้ แสนนึงก็ใช้แสนหาได้300,000ก็ใช้หมด
เก็บไม่มี
ไม่มี
ถ้าเป็นหนู
อืม
หนูเอาออก
อืมนี่พี่ไม้บอกนี้เชิญออกไปดีกว่าว่ะนักเลงด้วย
เพราะหนูแค่รู้สึกว่าข้างในอ่ะ
<laughs> ครับ
ข้างในมันมีดีกว่า
เด็ดกว่าเยอะ
ไปดูข้างในดีกว่า
แค่นั้นเอง
ไปข้างในต่อไปครับ
ไป